เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับพบกับผม
พอละเดี๋ยวฝากเราฟังกัน
ธนากร
มารพิณ ไอ้ผมไม่รู้หรอกว่าพี่ไม่เคยเห็นหน้าพี่หรอก
นั่นแหละคนเข้าใจผิดหลายคนแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ว่า
มันหนีบเสื้อฉัน
ว่า
อ๋อ
มันผิดตัวปลอมครับตัวนี้
นี่ยังกินอีกเหรอ
ขอโทษ หาที่จริงไหม
รถห้องกระจก โอ้สีสวย
อะไรอ่ะ
15 หยวน
โอ้ยเจ๊นี่ ไม่กลัวรถ ออกประตูไหน
กดให้หน่อย
ขอโทษ
โอ้ยยังเหนียว
ดูไม่รู้หรอก
เออ มันต้องถ่ายข้างนอกนะ
โอ้จะได้กันอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยเหี้ยเกงแพงด้วยเกี่ยวเหล็กโอ้ย โอ้ยเกี่ยวเหล็กอะไรเนี่ย
เป็นไรเปล่ากางเกงอ่ะ
โอ้ จริงแค่
เราไม่ได้
อ่ะจ่ายตังค์ให้เขาหน่อย